สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผมอดำรง ในช่องทาง YouTube ก็จับแพะชนแกะนะครับผมนะ ก็ หวยไทยที่ผ่านมาหลุดครับผม หลุดส่งท้ายสิ้นปีเลยครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะลงคลิปหวยฮานอยนะครับผมนะหวยฮานอยที่ มันแต่ก่อนนี้ผมก็ลงทุกวันนะครับผมแต่เว้นมาระยะหนึ่งแล้ว พูดถึงว่าก็หลายเดือนแล้วล่ะครับผมนะ ก็เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวนี้ก็เอาเป็นว่าฮานอยนะครับผมนะ ฮานอยชุดเดียวกันกับที่ผมลง ให้สมาชิกในกลุ่ม ไลน์นะครับผมนะ วันนี้ก็เข้าอยู่ที่ อะไรศูนย์ หนึ่งสามเออหนึ่งสามนี่เข้านะครับผมนะศูนย์หนึ่งสามกับศูนย์สี่นะครับผมนะ เอาให้เป็นแบบว่าพิเศษนะครับผมนะพิเศษปกติ วี ไอ พี เดี๋ยวผมจะเขียนให้ พิเศษนะครับผมนะ วี ไอ พี ครับผม จะเน้นล่างเน้นบนนะครับผมนะทั้งหมดเก้าชุดนะครับผมนะเน้นล่างเน้นบนก็ท่านก็คือล่างก็คือล่างนะครับบนก็คือบนนะครับผมนะท่านก็ไปเสี่ยง โชคดูเผื่อมัน อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะ ส่วนวันนี้เน้นสี่ล่างครับผมสี่ล่างนะครับสามบนครับผม นะ แต่วันนี้ในสมาชิกก็เดี๋ยวจะลงหลักร้อยหลักสิบให้ด้วยนะครับหลักหน่วยด้วยนะครับผมนะแต่คือหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนี้จะไม่มาพร้อมกันนะครับผมนะเป็นบางวันนะครับผมบางวันก็หลักสิบก็มาคู่กับหลักหน่วย บางวันก็ ไม่มาคู่กันนะครับผมนะคืออยู่ทั้งหมดสามหน่วยนะครับผม ผมจะลงให้ท่านสมาชิกเลยนะครับผมนะที่ติดตามผมทาง YouTube นะครับผมนะเอาเป็น วิดีโอสั้นๆประมาณสัก หกเจ็ด นาทีครับผม ให้ท่านสมาชิกดู ให้ติดตามผมไว้นะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่ก็ให้กดติดตามไว้ หวยฮานอยนะครับผมนะหวยฮานอยคือหวยเวียดนาม พิเศษปกติ วี ไอ พี ผมจะเน้นบนเน้นล่างให้นะครับผมนะทั้งหมดเก้าชุดครับผมบนล่าง บน ล่างนะครับผมถ้าท่านสะดวกก็ท่านก็บนล่างทั้งเก้าชุดเลย ก็มี หกหกนี่ผมจะไม่ลงให้หวยเบิ้ลผมจะไม่ลงให้นะครับผมนะผมจะลงไปเป็นหวยไม่เบิ้ลนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าหกหกมันอาจจะเบิ้ลผมจะลงหกเก้านะครับผมตัวนี้นะ หกเก้า หกแปด หกศูนย์ครับผม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ และทีนี้ก็ จะมีอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับผมนะแป๊บนึง มีละ หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้คือได้หกชุดแล้วนะครับผมนะ หกชุดแล้วเน้นไปที่เจ็ด เดี๋ยวนะครับผมแป๊บนึงนะครับ อืมเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าหกได้มาแล้วเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับผมนะ นี่คือทั้งหมดเก้าชุดตัวนี้คือถ้าท่าน ไม่อยากพลาดก็ท่านก็ทั้งเก้าชุดเลยนะครับผมบนล่างนะกลับด้วยนะ บนล่างกลับด้วยแต่ทีนี้ผมจะฟันเน้นให้นะครับผมนะ เน้นล่างคือล่างนะครับบนคือบนนะ ล่างคือล่างบนคือบน บนครับผม บนเจ็ดครับผมนะ เจ็ด เจ็ดกับเก้านะครับบนเจ็ดกับเก้านะ เนี่ย เจ็ดกับเก้า บนเจ็ดกับเก้า ท่านก็มาตัดดูตัวนี้แหละครับผมบนเจ็ดกับเก้านะครับผมทั้งสามหน่อยนะ แล้วทีนี้ล่างครับผมล่างหกกับเจ็ดนี่ผมฟันไปที่หกนะครับผมนะ ล่างหกเจ็ด ฟันไปที่หกนะครับผมนะ ฟันไปที่หกบนฟันที่เอาไม่ต้องฟันครับผมไม่ต้องฟันนะครับผมนะคือล่างบนก็คือบนนะครับผมนะล่างก็คือล่างนะครับผมนะ ส่วนเลขที่ฟันมา ที่แบบว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะวันเมื่อวานนี้ผิดครับร้อยเปอร์เซ็นต์คือฟันสาม วันนี้ก็ ยังไม่ฟันสมาชิกให้นะครับผมนะวันนี้นะ ก็ เลขเก้าชุดครับผม ถ้าชุดไหนที่มีเจ็ดท่านก็ว่ากันไปชุดไหนที่มีเก้าท่านก็ว่ากันไป บนนะครับผมนะบางทีล่างก็อาจจะขึ้นบนก็ได้ ล่างก็คือหกนะครับผมนะเด่นหกรองเจ็ดนะครับผมนะ ล่างเด่นหกรองเจ็ดครับเนี่ยท่านดูเองนะครับผมนะ หาดูตัวไหนล่างก็คือล่างบนก็คือบนนะครับ ผมจะทำให้สมาชิกอยู่ในกลุ่มก็ทำแบบนี้นะครับผมนะ ทีนี้ เรามาหลักร้อยกันนะครับผมนะหลักร้อยหนึ่งสามหกครับ หนึ่ง สาม หก สิบครับผม สิบนี่จะลงให้สองตัวนะครับผมสองกับสามนะครับผมนะ หน่วยครับ หน่วยจะลงให้สามตัวนะครับสาม สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ดฟันเจ็ดนะครับผมนะสาม สี่ เจ็ดฟันเจ็ด หลักหน่วยนะครับผมนะ สำหรับหลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยไม่ฟันนะครับผมนะจะมีตัวเด่นอยู่ที่สองตัวนี้ครับผม สามกับหกนะครับผมนะพรุ่งนี้ฟันหกล่างนะครับผมนะฟันหกล่าง เดี๋ยวก็ อัดคลิปไปด้วยดู สูตรไปด้วยนะครับผมจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงมาตัดนะครับผมนะ บนนี่วันนี้เน้นพรุ่งนี้นะครับผมนะเน้นไปที่เจ็ดนะครับผมนะ บนเน้นไปที่เจ็ดนะครับผมนะสำหรับล่างก็เน้นไปที่หกครับ ตัวเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเก้าครับผม เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวนะครับผมนะ เลขตัวเดียวผมจะลงให้สมาชิกแบบนี้ เก้า ถ้ามาเก้านะครับผมนะ ถ้าหกมา ล่างหกเก้าครับผมตัวนี้นะครับผมนะหกเก้านะครับผมตัวนี้นะ ก็สมาชิกท่านใดที่มาดูใน YouTube ก็ท่านก็ไป ลองดูนะครับผมนะ ก็ลองดูแต่ก่อนผมก็ลงให้สมาชิกอยู่แต่ว่างเว้นไปหลายเดือนแล้วนะครับผมนะ หวยฮานอยนะครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมนะ ผมจะลงให้สมาชิกแบบนี้ในกลุ่มก็ตัวเดียวกัน นะครับผมนะกลุ่มไลน์ก็ตัวเดียวกันนะครับผมนะ กลุ่มไลน์ตัวเดียวกันใน YouTube ก็จะตัวเดียวกันครับผม เหมือนกันครับ นะครับผมนะก็ลองไปหาเสี่ยงโชคดู ว่า แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ตัดให้นะผมตัดแค่ว่าเลขเด่นแค่นั้นเองนะครับผมไม่รู้จะมานอยไหนนะครับผมนะ ถ้ามานอยนี้ก็จบนะครับไม่ต้องไปนี่นอยนี้นะครับผมนะถ้ามานอยนี้ตามนอยนี้ นะครับผมนะส่วนมากจะไม่เกินปกติครับ ส่วนมากนะครับผมนะจะไม่เกินปกติเมื่อวานวันที่สอง วันที่สองนี่ผมก็ อืมวันที่สองผมลงให้ เข้าอยู่นะครับผมนะเข้าอยู่นะ เข้าเก้าสี่หรือหกเก้า หกเก้ามั้งครับผมนะ หกเก้าเมื่อวานนี้ ก็อยู่ในเครื่องนี่แหละครับผมนะไม่ได้เขียนลงแบบนี้ให้นะ ก็คือว่าพิมพ์ส่งในกลุ่มในเครื่องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมนะท่านติดตามท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ครับผม เดือนหนึ่งสามสิบ สามสิบเอ็ดวันจะมีพลาดอยู่ประมาณสักห้าวัน สี่ถึงห้าวันนะครับผมนะสำหรับฮานอยปกติพิเศษหลายชุดหน่อยนะครับผมคือเก้าชุดนะแต่ผมฟันเน้นบนล่างแค่นั้นเอง นะครับผมนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนไว้นะครับผมนะเพื่อจะได้รับ หวยฮานอย ตัวเลขฮานอย ฟันบนฟันล่างให้นะครับผมนะ ถ้าเด่นอย่างนี้นะครับเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้าท่านหาดูว่าเจ็ดเก้ามีเจ็ดมีเก้าท่านล่างก็มีหกมีเจ็ดนะครับผมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆรับปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ